ในที่สุดผมก็ผ่านสักทีนะครับสำหรับ stage ปีศาจวัว ก็จะบอกเลยว่าสำหรับเจ้าปีศาจวัวเนี่ยถือว่าเป็นด่านที่น่าจะยากเป็นระดับต้นๆนะครับในเขตแดนของยอดเขาเทพเจ้า ด้วยความที่ว่ามันมีหลายๆปัจจัยนะครับที่ทำให้มันค่อนข้างจะโหดกว่าปกติก็คือ มันจะเป็นตัว checkpoint นะครับซึ่งจะ status สูงกว่าด่านก่อนหน้านะครับอย่างด่านก่อนหน้าจะเป็นหลบหลีกนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน พอเป็นเจ้าปีศาจวัวกระโดดขึ้นมาคือ ห้าหมื่นแปดพัน แล้ว อันนี้ก็คือยากแล้วนะครับอย่างหนึ่งเพราะ status status อื่นๆก็ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดป้องกันโจมตีทุกอย่างสูงหมดนะครับ แล้วความยากระดับถัดมานะครับก็คือมันมีต้านคีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าปกติอัตรา critical เฉลี่ยของทีมเราจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ลดลงไปนะครับเหลือประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตีติดคียากแล้วก็อย่างที่รู้กันว่า stage เนี่ยใช้ damage critical ในการตีผ่านเยอะมากๆนะครับ อันดับต่อมาก็คือมันจะมี buff โล่ป้องกันนะครับเป็นโล่จำนวน ห้าสิบ ฮิตนะครับซึ่งจะเปิดตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การทำ damage ในช่วงแรกของเรานะครับค่อนข้างจะล่าช้า แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับมันจะมี buff เพิ่มความเสียหาย critical นั่นหมายความว่าในช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดเราตีโล่มันไม่แตกนะครับหรือว่าใช้ตัวอย่างฮามาในการ stun มันแล้วก็ทำให้มันไม่ปล่อยโล่นะครับตัวที่เป็นอย่างริโป้อ่ะกว่ามันจะเริ่มตีนะครับตีโดนตีติดชีแล้วก็กางบล็อกเนี่ยก็คือเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้ริโป้ตายง่ายนะครับก็คือพอตีโล่ไม่แตกพอมันเพิ่มความเสียหายคีแล้วก็ต้านคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกว่าริโป้มันจะกางบล็อกติดนะครับก็คือมีโอกาสตายสูงมากๆนะ นี่ก็คือหลักๆนะที่ทำให้ปีศาจวัวมันยากกว่าปกตินะครับยากกว่าบอสทุกตัวในเกมนะตอนนี้นะ สำหรับ setting ทีมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นเจ้าริโป้นะครับแล้วก็มีพวก buff Seven Knights นะครับ buff โจมตีตัวนี้ถ้าใครมีครีมตกใจก็จะทำ damage ได้สูงกว่าไอรีนผมนะแต่ว่าของผมมาพอดีมีเจ้าเซียงอุ๋ยที่เป็นห้าดาวก็เลยชดชดเชย damage ในส่วนนี้ได้นะครับมี buff โจมตีมี buff คิดอัตราคีนะครับ buff ตัวที่เป็น damage คีแล้วก็จะบอกว่า buff แม่นยำนะครับจำเป็นมากๆในด่านนี้นะผมใช้เป็นเจ้าสไปที่ damage จะสูงกว่าเจ้าเตียวเซียนนะเตียวเซียนเนี่ยถึงจะเป็นตัว buff แม่นที่เสถียรกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้ว damage ของสไปจะสูงกว่านะครับต่อมาก็จะเป็นเจ้าเซียงอุ๋ยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวลดหลบที่ damage สูงที่สุดตอนนี้นะครับหรือว่าใครใช้โซอีก็จะมีความเสถียรในเรื่องของการลดหลบมากกว่านิดหน่อยนะแล้วก็ตัวลดก่อนนะครับอินกริดตัวเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับตัวเพิ่มความเร็วโจมตีแทโอสองตัวนี้อย่างเจ้าซุนหงอคงแล้วก็เจ้าแทโอก็จะเป็นตัว damage หลักนะครับแล้วอีกสองตัวที่ล่าสุดนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเจ้าแบ็คโรดที่ combo กับเจ้าซาฮารานั่นเองนะครับ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะครับจะเป็นเจ้าฮามาซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าฮามาเนี่ยมันจะกระโดดเข้าไปเพื่อทำการ stun แล้วก็ทำให้บอสอย่างเจ้าปีศาจวัวนะครับกางโล่ไม่ได้ก็จริงนะแต่ว่าประเด็นหลักๆเลยก็คือตัวเนี้ยนอกจากจะต้องมีดาวเยอะพอสมควรแล้วเนี่ยผมคิดว่าประมาณสามดาวขึ้นไปกับตัวที่เป็นลูกเต๋านะครับแม่นยำทั้งหมดนะครับถึงจะมีโอกาสในการ stun ดอกแรกให้ได้นะครับ เพราะว่าบอสวัวเนี่ยก็คือมันมีตัวที่เป็นหลบหลีกสูงมากๆนะครับ ซึ่งรวมๆหมดแล้วเนี่ยเจ้าฮามานสันดาบวกกับเต๋าแม่นยำนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยว่าใครจะใส่ตัวที่เป็นประดับแม่นหรือเปล่า แต่ผมไม่ลงทุนนะ เพราะว่าใช้แค่ด่านนี้ด่านเดียวนะครับ เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนะครับในการผ่านก็คือตัว damage จะต้องสุดมากๆนะ ทางดาวแล้วก็เลเวลนะ ผมอัดเทโอไป หกสิบ นะครับ ห้า ดาว แล้วก็เจ้าซุนหงอคงนะครับเลเวลหกสิบห้า ดาว เซียงวีหกสิบ นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอัดแบ็คโรสกับซาฮาระหกสิบ ไปแล้ว รวมถึงริโป้นะครับผมก็ หกสิบ เพื่อเอาแม่นยำให้สูงที่สุดนะ เพื่อที่จะได้แปะ debuff เพิ่มความเสียหายเข้าไปด้วย สุดท้ายจะเป็นเรื่องของการตั้งกล้องนะครับ จะต้องตั้งกล้องไว้ที่ฮามาเพื่อให้ฮามาโดดเป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็ควรจะอยู่ให้หน้าที่สุดนะ ล่าสุดผมก็ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ถึง stage แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว เดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับ ก็จะย้อนกลับไปตีให้ดูสักนิดนึง ก็อาจอาหารให้หมดนะครับ แล้วก็จังหวะแรกสุดเนี่ยเราจะต้องลุ้นนะครับ ให้ตัวฮามามาติด stun ให้ได้ stun เสร็จนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการคาดหวังในเรื่องของทางการลดตบนะครับ แล้วก็ต้องใช้ดวงพอสมควรนะ ทั้งอัตราการ critical นะที่โดนลดลงไปเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ก็จะออกคีย์ยากขึ้น แล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ ที่จะต้องหวังให้ทั้งแทโอ ทั้งเซียงอุ๋ยนะครับ ถ้าใครใช้นะ แล้วก็ซุนหงอคงเนี่ย ออกอัตราโจมตีจุดอ่อนให้เยอะที่สุดนะครับ เนี่ยคือมันหลายปัจจัยมากๆนะ ในการจะผ่านเจ้าปีศาจวัว ซึ่งรอบที่ผมผ่านจะบอกเลยว่าติดอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ประมาณ สิบ กว่ารอบอะ กว่ามันจะเป็นตาที่ critical ออกเยอะมากๆ แล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนเยอะมากๆ เห็นไหมฮามาก็คือจะมีโอกาสที่ stun ไม่ติดนะครับ ถ้า stun ไม่ติดก็คือคุณ reset ได้เลยนะ เพราะว่าตัวที่เป็นแม่นยำเริ่มต้นของฮามาไปอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน เอง ซึ่งมันจะน้อยกว่าหลบหลีกตั้งต้นของบอสอะประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น นะครับ เนี่ยมันใช้อาศัยหลายปัจจัยมากๆนะครับกว่าจะผ่าน ขนาดของผมนะครับประมาณค่าพลังประมาณ สามจี กว่าๆแล้ว ก็คือยังผ่านยากมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในช่วงประมาณ สองจี แปดร้อยเอ็ม เก้าร้อยเอ็ม เนี่ยคือเนี่ยต้องลุ้นดวงมากๆนะครับกว่าจะผ่านได้ อย่างนี้รอบที่สองแล้วนะ ยังอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวก็จะเป็นการคาดหวังในเรื่องของ damage ของแบ็คโรสกับซาฮาระเนี่ยผมคิดว่าอยู่อันดับประมาณ ตัว damage ประมาณ ห้า อันดับ หก อ่ะ ในทีมนี้นะ เพราะว่าอันดับหนึ่งผมจะเป็นแทโอ ซุนหงอคง เซียงอุ๋ยนะครับ ไล่ๆลงมานะ อันนี้ผมลอง test มาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเจ้าสไปซ์เป็นเตียวเซียนนะครับ หรือว่าเปลี่ยนพวกตัว damage นะครับ ก่อนหน้านี้ผมจะใช้ตัวที่เป็นเคลมิดนะครับในการ boost damage ให้กับแทโอแล้วก็เจ้าลิงซุนหงอคงเนี่ยก็เฉียดเฉียดเหมือนกัน ผมลองใช้ซวกเซบาสเตียนเนี่ยหนึ่งหกดาวแล้วรู้สึกว่า damage ค่อนข้างจะ drop กว่าพวกซาฮาระแบ็คโรสนะ มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้าทารานะครับที่โจมตีใส่ตัวที่ติดเผาไหม้แรงเหมือนกันนะ ก็จะลองใช้คู่กับเจ้าซาฮาราก็ได้เห็นไหมอันนี้คือรอบที่ผ่านได้นะครับก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีสูตรหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีฮามานนะครับประมาณสามดาวแล้วก็แบบเออแม่นยำค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสูตรก็คือถอดเจ้าฮามานออกนะครับแล้วใส่เป็นตัว damage ไปเลย อ่าผมใส่เป็นเจ้าทาราไปตัวหนึ่งนะแล้วก็ย้ายเจ้าซาฮาระนะครับตั้งกล้องไว้ที่เจ้าซาฮาระ อันนี้ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่ใช้เจ้าซาฮาระในการแปะเผาไหม้นะครับช่วงต้นเนี่ยถ้าเกิดปรับถ้าเกิดแปะติดนะครับโอกาสในการสลายโล่ห้าสิบพิษเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนิดนึงแล้วก็ได้ตัว damage เพิ่มช่องแทนเจ้าฮามามาช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ลุ้นเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือการตั้งกล้องไว้ที่ซาฮาระนะครับซาฮาระมันจะแปะตัวที่เป็นเผาไหม้ติดช็อตแรกซึ่งจะทำให้เจ้าตัวแบ็คโลตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็สลายโล่นะครับห้าสิบพิษได้เร็วขึ้นประมาณ สองถึงสาม วิแรกอาจจะสลายได้แล้ว ที่เหลือก็คาดหวัง damage โดยรวมอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมใช้สูตรไม่มีฮามาก็จะได้ถึงก็จะได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่นะขึ้นอยู่กับจังหวะสุดท้ายก็จะหวังผลในเรื่องของการตีติด critical แล้วก็จุดอ่อนนะครับอันนี้เห็นไหมจังหวะแรกก็คือมีโอกาสไม่ติดเผาไหม้เช่นกันนะถ้าไม่ติดเผาไหม้ก็คือออกได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดติดเผาไหม้ก็ลุ้นได้นะครับแต่ว่าสูตรเนี้ยจะทำให้ลิโป้นะครับมีโอกาสตายได้นะไม่เหมือนฮามานเพราะฮามานมันคือเจาะเกาะแตกทันทีไงแต่ว่าเจ้าซาฮาระมันจะแค่ใช้เวลาในการสลายโล่นิดนึงนะครับ มันก็จะมีจังหวะที่ลิโป้ก็คือตีบล็อกไม่ติดไม่ติดบล็อกอะ ส่วนนี้ก็ใช้ได้นะครับส่วนตำแหน่งที่ว่างจากเจ้าฮามานก็มาใส่ไม่ว่าจะเป็นทารานะครับ damage ค่อนข้างดีนะครับหรือจะใส่เป็นเซบาสเตียนพวกตัว damage อื่นก็ได้นะครับ พวกเอสพวกลินเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีสามดาวนะครับก็ใช้ได้ เนี่ยผมจะลองเปลี่ยนเจ้าทาราเป็นเซบาสเตียนดูนะ คือตัว damage ปัจจุบันเนี่ยตัวที่ถูก boost damage ด้วย final damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ว่าจะเป็นซาฮาระแบ็คโรสทารามี damage ใกล้เคียงกับพวกตัว damage หลักๆมากนะเนี่ยเทียบกับตัวที่เป็นเซบาสเตียนเนี้ยนะใช้ได้เลยนะ ถือว่าเป็นตัว damage ทางเลือกนะครับ ช็อตแรกนี้ถ้าเกิดไม่ติดเผาไหม้นี่คือ <laughs> รีได้เลย อันนี้ลองเทียบ damage นะครับระหว่างทารากับเจ้าเซบาสเตียนนะครับ เมื่อกี้จะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ เซบาสเตียนแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ผมจะบอกว่าตัวที่ดาวสูงอ่ะอย่างเจ้าเซบาสเตียนเนี่ยบางทีก็สู้พวกตัวที่ damage final ไม่ได้นะครับซึ่งปัจจุบันมีสามตัวซาฮาระแบ็คโรสแล้วก็ทารานะครับ ก็ไปลองกันดูได้นะครับ คิดว่าสูตรในการปราบปีศาจวัวเนี่ยมันมีหลายสูตรนะครับ สูตรฮามาว สูตรไม่ใช้ฮามาวนะครับ ใช้ตัว damage แทนอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายก็ยึดขึ้นอยู่กับค่าพลังนะครับอ้อมีอย่างหนึ่งที่เป็นตัวช่วยนะครับ ก็คือพวกเนี่ยอิทธิพลนะครับ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษ สมบัติโบราณ แล้วก็พวกการวิจัยนะครับ ก็คือหวังพึ่งในส่วนของไม่ว่าจะเป็นค่า codex ต่างๆนะ แล้วก็ความแน่นของดาวเลเวลทุกอย่างนี้นะครับจะช่วยให้คุณผ่านปีศาจวัวได้ แล้วเดี๋ยวคุณจะไปติดอีกทีก็คือ แปดพันสามร้อยหกสิบ นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ